เรากลับมาฟังกันต่อคุยกันต่อในรายการฟ้าใส by Siriwan กับปุ้ม ศิริวรรณ นพรัตน์รอบนี้ไม่ได้มาคนเดียวมาทีเดียวอีกสี่ท่านรวมแล้วเป็นห้าในรายการเลยนะคะกับช่วงนี้กับ Startups น้องใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไม่นานแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาทำว้าวสุดๆค่ะเขาดูแลใส่ใจเรื่องของทุกคนในโลกใบนี้แล้วก็ดูแลใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยเขาเป็น Startups ที่ชื่ออะไรดีนะพี่ปุ้มไม่พูดดีกว่าให้น้องๆแนะนำเองเริ่มต้นจากชายหนุ่มที่ชื่อบอสบอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ้มแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับ
บอสแนะนำทีมเลยค่ะแนะนำทีมแล้วก็แนะนำ
ได้ครับ
Startups ที่ทำเลยลูก
ได้ครับพวกเรานะครับมาจากทีม Swoop Buddy นะครับที่จะทำให้การใช้ชีวิตแบบหมุนเวียนมันอยู่แค่ที่ปลายนิ้วนะครับพวกเราทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนะครับก็ผมคณินทร์ สวัสดิกมาศนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเชิญเพื่อนท่านท่านอื่นเลยครับแนะนำตัว
พิงกี้ ธวัลยา วิลสันนะคะ
ทีน่านะคะ ฐิติพร สุดเจียดีค่ะ
ครับแล้วก็กายครับสุวิจักขณ์ นิ่มนวลครับสวัสดีครับทุกคน
นี่ที่เราเชิญมาไม่ใช่บอยแบนด์หรือเกิร์ลเกิร์ลกรุ๊ปอะไรทั้งสิ้นนะคะเขาเป็น Startups สี่คนทั้งสี่คนเรียนด้วยกันไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ได้เรียนครับเอ่อผมผมกับบอสผมกับบอสเป็นเพื่อนกันแล้วผมก็รู้จักกับพิงกี้และพิงกี้ก็เป็นเพื่อนกับทีนาก็เลยชวนมาร่วมทีมเดียวกันครับผม
แล้วมาเจอกัน โอ้เหตุเกิดจากกายนี่เองทำไมถึงมาทำแอปพลิเคชันชื่อว่า Swoop Buddy คะใครตอบดี
จริงแล้วจริงๆแล้วครับคือทั้งสี่คนนะครับมี purpose เดียวกันเราอยากจะเหมือนสร้างผลกระทบเชิงบวกให้แก่อุตสาหกรรมแฟชั่น
อ๋อมีเป้าหมายเดียวกันนะ
ก็ก็เลยก็เลยพอมี value เดียวกันมี purpose เดียวกันก็เลยมาร่วมแก้ไขปัญหานี้ด้วยกันครับถึงเป็นที่มาของ Swoop Buddy ในทุกวันนี้ครับพี่ปุ้ม
อืม กี่ปีแล้วที่เกิดตัวนี้
ถ้าตัวทดลอง launch ตัว product prototype ออกมาประมาณกลางปีที่แล้วเองครับแต่ว่าก็เริ่มศึกษาประมาณใกล้ๆปลายปลายปีของ
กลางปีที่แล้ว
สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ต้น
แบบเริ่มเริ่มเริ่มรู้ว่าเรามี purpose เดียวกันแล้วก็แบบเริ่มวิจัยเริ่มค้นคว้าต่างๆตรงนั้นฮะ
อืม
ก็ช่วงแรกจะใช้เวลาศึกษาด้วยกันพอสมควรนะครับประมาณสี่เดือนห้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการไปทำเป็นอาสาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ sustainable fashion ด้วยแล้วพอเอ่อพอไปเป็นอาสาปุ๊บเราก็มาคุยกันสี่คนนะครับก็มามาเริ่มวางโมเดลธุรกิจมาเริ่มเอ่อตกตะกอนกันแล้วก็มามาช่วยกันเอ่อเริ่มไอตัวเว็บไซต์ Swoop Buddy แพลตฟอร์มตัวเนี้ยกลางปีที่แล้วครับผม
อืม Swoop Buddy เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกทีนี้ผู้หญิงสองคนต้องอยู่กับแฟชั่นมากกว่าผู้ชายแน่เลยหรือไม่แน่ยุคนี้ผู้ชายก็อยู่ในแฟชั่นไม่แพ้ผู้หญิงพิงกี้กับตินาทำไมถึงยอมตกปากรับคำเมื่อสองหนุ่มนี้ชวนมาทำ Swoop Buddy คะ อ่ะตินาตอบก่อนลูก
คือพอดีหนูเหมือนเป็นแฟชั่นแล้วก็อยู่กับแฟชั่นมาค่อนข้างนานนะคะเพราะว่าเราก็แล้วเราก็สนใจสิ่งนี้อยู่แล้วแล้วคือตอนแรกที่พอดีหนูเรียนที่ต่างประเทศนะคะแล้วพอกลับมาอยู่ไทยเหมือนเราก็ไม่ได้ทำสายแฟชั่นเลยแล้วพอเออมันมี opportunity นี้เข้ามาเพราะว่าเราอะอยากทำตรงนี้ด้วยอยู่แล้วก็เลยอ่ะลองแบบ มาลองแบบลองดูว่าเออว่าจะลอง work กันยังไงได้บ้างอะค่ะพอเป็นสิ่งที่เราสนใจแล้วรู้สึกว่าจริงๆแฟชั่นกับ sustainability อะค่ะมันเป็นสิ่งที่อยู่แบบใกล้ตัวเรามากๆค่ะเพราะว่ามันคือเหมือนชีวิตประจำวันของเราด้วยแล้วอะค่ะ
ตินาไปทำอะไรที่ต่างประเทศเกี่ยวกับแฟชั่นคะลูก
คือหนูไปเรียนค่ะหนูเรียนปริญญาตรีอะค่ะเป็นแบบสายแฟชั่น business อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเหมือนเราก็คลุกคลีกับแบบการทำงานในวงการแฟชั่นมาโดยตลอดเหมือนตอนเรียนไปด้วยเราก็ทำงานได้ด้วยฝึกงานได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็เลย
ติตินาอยู่บนแคทวอล์กด้วยไหม
หนูจะอยู่เป็น behind the scene มัน
<laughs>
<chuckles>
จะเป็นจะเป็นคนที่อยู่ behind the scene ในในแฟชั่นโชว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ behind the scene เนอะอยู่เบื้องหลังอ่าแล้วสำหรับพิงกี้ ทำอะไรถึงมีแรงบันดาลใจมารวมกับสองหนุ่มนี้คะ
อ่า จริงๆคือหนูก็จบชีววิทยามาค่ะใช่ก็เลยจะแบบค่อนข้างอินเรื่องสิ่งแวดล้อมนิดนึงค่ะ ก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อนที่เรียนก็คือจะถูกสอนเรื่องพลาสติกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็แบบในหัวเราก็คือแบบไมโครพลาสติกถุงพลาสติกขวดพลาสติกเงี้ยค่ะแต่ว่าไปมากลายว่าเราเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบชอบชอบซื้อของออนไลน์ชอบ เอฟ เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเหมือนมันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราเราเองเนี่ยขนาดเรียนมายังยังแบบมองข้ามไปเลยอะค่ะก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงตรงนี้ ด้วยเกี่ยวกับเสื้อผ้าค่ะ
โอ้ไม่เพียงแต่หน้าตาดีนะคะสี่คนยังหล่อและสวยในความคิดอยากช่วยกันลดขยะพลาสติกหรือโดยเฉพาะเสื้อผ้าเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟชั่นเปลี่ยนเร็วมากแล้วมันก็จะมีขยะจำนวนไม่น้อยที่เกิดจากเสื้อผ้าเอาย้อนกลับมาที่บอสเพราะเขาชื่อบอสต้องถามเขานิดนึงบอสครับไอเดียของ
ครับ
Swoop Buddy จริงๆแล้วขยายนิยามความเป็นธุรกิจตัวนี้ให้พวกเราเห็นภาพชัดขึ้นเชิญค่ะ
ครับคือพวกเราเป็นเหมือนแพลตฟอร์มนะครับที่จะใช้พวกดิจิทัลเทคโนโลยีครับเข้ามามีส่วนทำให้ประสบการณ์นะครับในการแลกเปลี่ยนเสื้อผ้านั้นดียิ่งขึ้นนะครับโดยตอนนี้ครับที่เราให้บริการอยู่เราจะทำเป็นเว็บไซต์นะครับแล้วก็งานอีเวนต์โดยหลักการของ Swoop Buddy อะครับคือเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ย หันเอาเสื้อผ้าที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าอยู่ในตู้เสื้อผ้าเราอะครับมาแลกเปลี่ยนหรือว่าส่งต่อมาที่ community ของเราที่เรียกว่า Swoop Buddy อะครับ ตัวอย่างเช่นพี่ปุ้มบอกว่าเอ้ยสิบตัวเนี้ยพี่ปุ้มไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยพี่ปุ้มส่งมาอยากจะหาเจ้าของใหม่ก็ส่งมาให้พวกเราได้แล้วพวกเราครับจะมีหน้าที่เหมือน facilitate อำนวยความสะดวกทั้งแบบการตรวจสอบคุณภาพเสื้อผ้า การวัดไซส์ประเมินนะครับ แล้วก็อัปโหลดพวกข้อมูลพวกนี้ครับขึ้นไปอยู่ในแพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์ หรือว่านำไปอยู่ในกิจกรรมให้ทุกๆคนนะครับได้มาเลือกสรรกันนะครับ แต่ว่า in return นะครับพี่ปุ้มไม่ได้ให้มาเปล่าๆ นอกจากพี่ปุ้มจะหาเจ้าของใหม่ให้น้องๆเสื้อผ้าได้แล้ว พี่ปุ้มยังจะได้เป็นเหมือนแบบมูลค่ากลางของแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่า Buddy Coin ครับ เราจะมีเกณฑ์การประเมินคุณภาพเสื้อผ้า แล้วก็ราคา Retail Price เปรียบเทียบครับพี่ปุ้ม อย่างเช่น สิบ ตัวที่พี่ปุ้มให้มาครับ มันอาจจะถูกประเมินได้ หนึ่ง Buddy Coin สอง Buddy Coin สาม Buddy Coin บ้างอะไรเงี้ยครับ พี่ปุ้มก็จะเก็บ coin นั้นนะไว้ใน Account ของพี่ปุ้มครับ แล้วพี่ปุ้มสามารถเอา coin นั้นไปแลกเสื้อผ้าอะไรก็ได้ในงานกิจกรรม หรือว่าในเว็บไซต์ของพวกเราครับ เราค่อยชำระค่าธรรมเนียมการแลกเปลี่ยน เหมือนเป็นค่าดูแล community นี้ครับให้กับพวกเรา โดยคิดราคาเพียงชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ พี่ปุ้มก็จะไม่ต้องไปเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าสินค้าเสื้อผ้ามือหนึ่งเลย แต่ว่าได้สไตล์ใหม่ๆ ได้ได้เห็นอะไรมากมายในแพลตฟอร์มกับ community ของเราครับ
ต้องบอกว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งจะพูดไปดรนาราตอนช่วง เจ็ดถึงแปด ว่าซาอุดิอาระเบียประเทศตะวันออกกลางซาอุประเทศเดียวนี้สั่งซื้อต้นไม้หมื่นล้านต้น
อืม
เพื่อจะไปรักษาสิ่งแวดล้อมเขาพร้อมจ่ายแค่โครงการเดียวนะไม่ใช่ทั้งประเทศของซาอุด้วยนะแต่วันนี้น้องๆทำจุดเล็กๆจากคนวันนี้ยังเป็นตัวเล็กๆอยู่แต่พี่ปุ้มเชื่อว่าสิ่งที่สิ่งที่ทำจะขยายใหญ่ขึ้นแน่นอนพอได้แพลตฟอร์มแบบนี้ถามกายเลยค่ะเวลาที่เราอยากเข้าไปแลกเปลี่ยนกับแพลตฟอร์ม
อืม
Swoop Buddy ต้องทำอย่างไรคะกาย
ครับก็เอ่อหลักๆเราจะมีเอ่อสอง channel ครับ channel แรกก็คือส่งทางไปรษณีย์อะครับก็คือสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาที่หน้างานหรือ Physical Store ครับสามารถมาส่งได้ทางไปรษณีย์เลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องทักไลน์มาทาง แอท swoop buddy ครับทักมาว่าอยากจะส่งเสื้อผ้ามาให้เราแล้วเราก็จะมีการให้ข้อมูลในการส่งเสื้อผ้าไปใช่ไหมครับกับกรณีที่สองสามารถส่งเสื้อผ้ามาได้ตามจุด drop off ครับตอนนี้เรามีจุด drop off อยู่เออสามที่ครับที่แรกก็คือที่ Ecotopia สยาม Discovery ชั้นสามครับจะมีกล่องสำหรับ drop off แล้วจะมี instruction บอกไว้ชัดเจนครับว่าเวลา drop off ที่หน้าร้านนะทำยังไงบ้าง ที่ที่สองก็คือเอ่อ Stock Room Cafe อยู่ตรงเอ่อ บี ที เอส ราชเทวีครับแล้วก็ที่ที่สามจะอยู่ตรงอาคาร ที วันนะครับตรงเอ่อทองหล่อเอกมัยอะครับแล้วก็พอพอส่งเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บก็ทักไลน์มาหาเราใช่ไหมครับเราก็จะมีการสอบถามว่าโอเคเอ่อ account ที่คุณใช้สมัครบนเว็บไซต์อะครับชื่อ account อะไรเราก็จะมีการอัพตัวแต้มที่เรียกว่า Buddy Coin เข้าไปใน account อะครับพอพอได้ได้ Buddy Coin ที่เข้าไปใน account ปุ๊บเอ่อผู้ผู้ที่เอาเสื้อมา drop เนี่ยก็สามารถเอาไอ้ Buddy Coin เนี่ยไปไปแลกเสื้อผ้าบนเว็บไซต์ได้เลยครับ
อืม ใช้เวลากี่วันคะกว่าจะได้เสื้อผ้าใหม่กลับมา
ครับก็ถ้าเป็นปอนอครับถ้าเป็นไปรษณีย์ถ้าเสื้อผ้ามาถึงเราปุ๊บเอ่อภายในหนึ่งภายในวันปกติจะเป็นภายในวันนั้นเลยก็จะได้ได้ buddy coin แล้วก็ถ้าเขาแลกปุ๊บเราก็จะส่งให้ทันทีเลยแต่ว่าถ้าเป็นทางเอ่อไป drop off ที่ตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อตึกทีวันหรือจะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่หรือร้านกาแฟสต็อกรูมก็อาจจะใช้เวลาสองวันถึงสามวันนะครับ
อ่ะเรามาต่อที่ตีน่าเพราะตีนาบอกว่าตีนาอยู่กับแฟชั่นโดยตรง เสื้อผ้าที่เราจะรับเนี่ยเรารับทุกประเภทหรือเราดูแฟชั่นด้วยคะถ้าเอาเกินไปก็ say no อะไรยังไงเออ
คือจริงๆอะค่ะถ้าเสื้อผ้าก็คือรับเกือบทุกประเภทเลยค่ะเหมือนเราไม่เราไม่ได้แคร์ว่าแบบเป็นสไตล์ไหนแบรนด์ไหนขอให้มันเหมือนสภาพดีอยู่แล้วก็เหมือนแบบตำหนิตำหนิขอแบบอาจจะน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นแบบเสื้อผ้าที่แบบยังใส่เหมือนคนอื่นยังสามารถใส่ได้ต่อเนี่ยค่ะแต่ว่าจะมีสิ่งที่เราไม่รับเลยก็คือจะเป็นเอ่อชุดชั้นในแล้วก็ชุดว่ายน้ำอะค่ะแต่ว่าที่เหลือค่ะแบบหมวก
ชุดชั้นในและชุดว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ ยังยังไม่รับนะคะชุดชั้นในและชุดแต่ว่ากระเป๋าหมวกรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะรับหมดเลยแล้วก็เสื้อผ้าก็ได้ทุกแบบเลยค่ะขอแค่แบบสภาพดี
อืม
เราก็พร้อมรับส่งต่อให้น้องๆไปหาแบบเจ้าของใหม่เลยค่ะ
เขาจะมีเจ้าของใหม่ได้ทีนี้ถามพิงกี้บ้างเวลาที่เชื่อว่าสสองสาวนี่ต้องมีส่วนในการ matching ด้วยไหมว่าอันนี้ไปเป็นของคนนี้อันนี้เป็นของคนนั้นเพราะคุณจะต้องกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยมันมีผลอะไรในการพิจารณาการแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ากันไหม บอกพวกเรานิดนึงค่ะพิงกี้
เอ่อหมายถึงยังไงนะคะถ้าอะไรที่มีส่วนในการแลกเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
อ่าไม่ฟังมาเลยอ่ะเออฟังเลยดิ
หนู พัดพัดแรกค่ะพัดแรก
เอาเอาเป็นว่าอยากถามว่าเวลาที่คุณจับคู่ว่าคนนี้พอได้ point แล้วเขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นอะไรเนี่ยเราช่วยเขาเลือกหรือเขาเลือกเองอ่ะ
อ่า ส่วนใหญ่อะเขาจะเลือกเองค่ะใช่เหมือนคนเขาก็จะมีอยู่แล้วเขาก็บางทีถ้าเป็นงานออฟไลน์เนี่ยเขาก็จะมารื้อดูที่เราว่าเขาชอบตัวไหนอะค่ะถ้าอย่างงานอีโคโทเปียที่เราไปออกเนี่ยเขาก็จะมีห้องลองเขาก็จะได้เข้าไปลองเนี่ยค่ะบางคนก็ถือไปเลยแบบสามสิบสี่สิบตัวเนี่ยค่ะเข้าไปลองแล้วก็ออกมาแล้วก็เปลี่ยนก็เข้าไปลองอีกทีนึงค่ะแต่ว่าถ้าในกรณีของ matching เนี่ยเอ่อบางทีเนี่ยค่ะลูกค้าเขาก็จะถามขอคำแนะนำอย่างเงี้ยค่ะว่า เออแบบว่าเคยเจอแบบว่าคนที่เดินขึ้นมาถามว่าเนี่ยจะไปงานแต่งเนี่ยค่ะสีชมพูคิดว่าตัวไหนเหมาะกับเขามากกว่ากันเนี่ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกของตัวเองเนี่ยค่ะ ว่าเขาชอบอะไรอะไรเสื้อกางเกงเดรสอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีเสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงก็เอาออกไปเยอะมากเลยค่ะ
สัดส่วน อ๋อ อ๋อค่ะแล้วตอนนี้สัดส่วนเสื้อผ้าผู้ชายกับผู้หญิงอันไหนเยอะกว่ากันคะสำหรับแพลตฟอร์มของ Swoop Buddy
ผู้หญิง
ผู้หญิงเยอะกว่าเยอะเลยค่ะใช่เพราะว่าเสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงก็เอาออกไปด้วยค่ะใช่
กี่เท่า อ่าผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะยัง confirm ว่าผู้หญิงแต่งตัวเยอะกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นแฟชั่นเลยยังเยอะกว่ากลับมาถามบอสค่ะพอเป็นแบบนี้สาขาที่เมื่อกี้กายบอกไปทีนึงว่ามีมีออฟไลน์ด้วยก็คือมีร้านตอนนี้มีกี่จุดนะคะทวนอีกทีหนึ่ง
กว่า
ตอนนี้ครับ อันนี้เป็นจุด drop off ครับ เพราะว่าเราเรามีการจัดกิจกรรมแบบอีเวนต์นะครับพี่ปุ้มแบบเป็นประจำทุกเดือนนะครับที่ผ่านมา แล้วล่าสุดเราไปจัดที่สยาม Discovery ประมาณเดือนครึ่งครับพี่ปุ้ม แต่ตอนนี้จะกลายเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็เป็นจุด drop off ครับ แต่อนาคตไม่แน่เราจะมีการเปิดร้านหรือว่าเปิดอีเวนต์ให้ถี่มากขึ้นอันนี้ต้องรอติดตามใน Swoop Buddy
อื้อหือ
โซเชียลมีเดียต่างๆครับพี่ปุ้ม
มีมีมีการดึงแบบว่าให้ต้องติดตามผู้ชั้นต่อไป ก็แสดงว่าจุด drop off หรือหรือว่าเอ่อ
ยังมีสามจุดครับจุด
ช็อปที่เป็น
drop
มีที่ไหนบ้างเอาย้ำอีกทีนึง
ที่ Ecotopia ชั้นสาม สยาม Discovery นะครับ อันนี้ที่แรกนะครับ แล้วก็ที่สองจะเป็นตึก ที วัน Building นะครับ ที่ทองหล่อนะครับ ติดถนนสุขุมวิทเลย แล้วก็ที่สามจะเป็น Stock Room Cafe ครับ ตรงแถวๆ บี ที เอส ราชเทวีครับ
เสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่มาเป็นแบรนด์หรือไม่มีแบรนด์คะ
โหแบรนด์ห้างนี่เยอะมากเลยนะครับ เสื้อผ้าดีๆเต็มเลย
แบรนด์ห้างเยอะมากว้าวอ่ะมาถามกายต่อกายค่ะพี่ปุ้มอยากรู้ว่าเสื้อผ้าที่มาบางทีพวกสี่พวกท่านสี่คนมีต้องการไว้เองด้วยไหม
เอ่อมี
<laughs>
ใช้คำว่ามีความอยากได้แล้วกันครับก็คือเห็นทีก็ตาลุกวาวแต่ว่าเราก็จะให้สิทธิ์เอ่อคนใน community ก่อนแล้วถ้าในระยะเวลาหนึ่งแบบอ่ะมันมันผ่านไปสักเดือนหนึ่งสองเดือนหรือสามเดือนแล้วแบบเอ้ยมันยังไม่มีใครเอาไปจริงๆอะครับเราก็ค่อยค่อยค่อยพิจารณาที่จะแลกนะครับคือเราไม่ได้เอาไปเอาออกไปฟรีๆเหมือนกันเราก็แลกเหมือนกันแล้วก็เราก็มีเสื้อผ้าของเราที่ส่งเข้าไปในระบบแล้วเราก็ได้ Buddy Coin อะครับแล้วเราก็ใช้ Buddy Coin ตัวนั้นนะครับเป็นการแลกเสื้อผ้าที่เราอยากได้ออกมาแต่ว่าโดย condition ที่ว่าจะต้องผ่านไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนให้แน่ใจว่าคนใน community อะครับไม่มีใครคิดจะแลกเสื้อผ้าตัวนั้นไปแล้วจริงๆซึ่งก็มีบ้างครับมีบ้าง
<laughs> มีบ้าง แต่เราก็มีคุณธรรม
มีบ้าง
เราทำธุรกิจด้วยความมีคุณธรรม ไม่ใช่เปิดขึ้นเพื่อเธอจะฉกเสื้อผ้าดีๆไปเอง แล้วก็ที่เหลือค่อยให้คนอื่นมาแลก แต่ฉันจะอยากยังไงก็ตาม ให้คนใน community ได้เห็นอย่างน้อย สองสาม เดือน โอ้โห ว้าวมากๆ ทีนี้มูลค่าของเสื้อผ้าเนี่ย ใช้เกณฑ์อะไรในการตั้ง
ครับ
ว่าได้กี่คอย
ครับก็คือมูลค่าหลักๆอะครับเราจะดูจากราคานะครับเราจะมีเซตราคาแล้วก็ดูแบรนด์ดูคุณภาพเอ่อผ้าคุณภาพการเย็บอะครับอย่างเช่นสมมุติว่าราคาระหว่างสามร้อยถึงหกร้อยบาทก็จะได้หนึ่ง Buddy Coin หกร้อยถึงหนึ่งพันก็จะได้สอง Buddy Coin แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่เราจะเริ่มตั้งแต่ครึ่ง Buddy Coin นะครับก็คือต่ำกว่าสามร้อยลงไปจนถึงสิบสาม Buddy Coin คือ maximum ก็คือราคา เจ็ดพัน บาทขึ้นไปซึ่งสิบสาม Buddy Coin ครับก็มีหลุดมาบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะครับบางทีก็เป็นแบรนด์เนมก็ก็มีก็มาเหมือนกันเป็นเน็กไทเอ่อ Hermès ก็มีใช่ครับ
โอ้โห เป็นแค่ Hermes ก็มี ใครที่เป็นสายแฟร์ทั้งหลายสายเอฟเนาะ สายฝอ ก็เรียกว่าอยู่ในวงวง community ตอนนี้มีกี่คนแล้วครับบอส ขอกลับมาที่บอสนิดนึง จำนวนผู้ที่ใช้ community
ถ้า ถ้าทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับที่ register เข้ามาแล้วก็มาที่งาน เกิน หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ
ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน
แล้วครึ่งปีที่ผ่านมาแบบทุกคนช่วยส่งต่อน้องๆมาแบบเกิน
มาถาม
สี่พัน ชิ้น แล้วก็ออกไปแล้วกว่า สองพันเจ็ดร้อย ชิ้นครับพี่ปุ้ม
โอ้เยอะนะ สี่พัน กว่าชิ้นก็
ทั้งทั้งสอง channel เลยใช่ครับ
ถามที่นานิดนึงต่างประเทศการทำธุรกิจแบบนี้การทำสตาร์ทอัพแบบนี้เขาทำกันเยอะไหมครับพี่นา
โอ้จริงๆที่ต่างประเทศมีแพลตฟอร์มพวกแบบ แลกเปลี่ยนหรือก็กับที่เป็นแบบ reuse recycle ค่ะเยอะมากค่ะพี่เหมือนพอหนูไปอยู่ตั้งแต่ปีแบบสองพันสิบสองใช่ไหมคะก็คือสมัยนั้นก็คือมีแล้วค่ะหรืออย่างเช่นแบบวิถีชีวิตการแบบแบบแบบส่งแบบ swap ของหรืออย่างเช่นการแบบซื้อของมือสองเนี่ยค่ะก็คือเป็นสิ่งที่คนเขาแบบเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแบบคนเขาทำจะใช้ชีวิตอย่างนี้กันมานานมากแล้วอะค่ะ ก็คือเหมือนเหมือนมันเป็น awareness ที่เหมือนเขาเหมือนเขาอยู่กับอยู่กับมันมานานนะคะ
เอามาถามเจ้าแม่สิ่งแวดล้อมในทีมดีกว่า พิงกี้มองว่าเอ่อ Swoop Buddy เนี่ยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรได้บ้าง
อ่าการใช้ทรัพยากรที่ถูกผลิตแล้วอย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะเหมือนกับว่าเราก็ยืดอายุให้เขาเพราะว่าบางทีถ้าเราใช้เสร็จเนี่ยบางคนก็ทิ้งขยะเลยอะค่ะแต่ถ้าพอที่พอมันมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาก็คือคนก็ได้ส่งต่อเสื้อผ้าที่เกิดมาอยู่แล้วที่ถูกใช้ใช้ทรัพยากรผลิตไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้คุ้มค่าในชีวิตหนึ่งที่เขาเกิดมาที่สุดเนี่ยค่ะ
อืมประหยัดตรงนั้นลดขยะแล้วใช้ต่อเพิ่มได้ มันเป็นความน่าสนใจอ่ะมีอะไรอยากบอกต่อพิงกี้เชิญ
เพราะว่าใน ในในกรณีของการรีไซเคิลเนี่ยค่ะบางทีถ้าเราเอาไปไป รีไซเคิลมันก็จะต้องใช้ทรัพยากรเพิ่มในการเปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ใช่ถ้าตรงนี้ก็คือจะใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ากว่า นิดนึงค่ะ
อ่ะนิดนึงนะคะสำหรับสาวสิ่งแวดล้อมอ่ะย้อนมาพี่บอสค่ะพี่บอส ในสี่คนนี้ใครเป็นลูกพี่ที่สุดเนี่ย หรือตามชื่อเลยบอส
อายุเท่าๆกันเลยครับ
อายุเท่าๆกัน
กายกายแก่สุดค่ะกายกายอายุเยอะสุดค่ะ
ใช่ครับ
เอาแล้วค่ะเริ่มมีการเล็กน้อยเล็กน้อย
<laughs>
เออแต่หน้าตาใกล้เคียงค่ะ
อายุยอมกันไม่ได้ใช่ไหม <laughs>
<laughs> ไม่ยอมไม่ยอมอายุเดียวกันแค่ห่างกันสักเดือนสองเดือนฉันก็ต้องบอกว่าฉันเด็กกว่าใช่ไหมคะอันนี้เป็น feeling ของของคนเราเอาน้องๆยังเด็กทุกคนค่ะเอามา Swoop Buddy ที่บอสรุ่มคุยเป็นคนแรกเลยคณินนี่เป็นชื่อจริงก่อนจะมาทำ Swoop Buddy บอสทำอะไรมาลูก
ก่อนที่ก่อนหน้านี้ครับผมทำเป็น Management Consult ครับกับองค์กรต่างประเทศนะครับอยู่ประมาณสองที่ระยะเวลาประมาณห้าปีนะครับแล้วก็ได้ออกมาช่วยทางที่บ้านอยู่ระยะหนึ่งก่อนที่จะมาเริ่ม Swoop Buddy ครับพี่ปุ้ม
ทำไม
ครับ โอเคครับก็
เพราะอะไรถึง
อืมจริงๆพอเราเริ่มทำงานครับพี่ปุ้มเราก็จะได้เจอ คนเนาะคนรอบข้างหรือว่าเจอตัวเนื้องานที่คอยแบบ explore แบบ
อืม
สร้างให้เราเข้าใจกับเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้นตัวอย่างเช่นแบบผมได้ทำโครงการโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง corporate share value เนี่ย มันคือเกี่ยวกับแบบโปรเจกต์ที่จะทำไงให้บริษัทหนึ่งองค์กรเนี่ยตอบโจทย์ทางด้าน profit ตอบโจทย์ทางด้านสิ่งแวดล้อมตอบโจทย์ทางด้านโซเชียลอะไรเงี้ยครับเรื่องของสังคมไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับโดยที่ไม่ใช่แบบเป็นการ donate เป็นการบริจาคอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ ให้มันอยู่ในตัว business ไปด้วยเป็นยังไงมันก็ได้แบบเปิดโลกทัศน์ผมเนาะเมื่อก่อนเราอาจจะแบบเข้าใจเรื่องว่าธุรกิจมันต้องทำแต่กำไรเนาะ แต่จริงๆอ่ะมันมีทั้งสังคมสิ่งแวดล้อมที่เราต้องพิจารณาด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่มีโลกนี้เราก็จะไม่สามารถทำธุรกิจต่อไปได้ใช่ไหมล่ะครับพี่ปุ้ม
โอ้โห หล่อไม่แพ้กงยูเลยเวลาพูดเสร็จเนี่ย
แต่แต่ว่าอีกที่สำคัญหนึ่งอ่ะคือคนรอบข้างพี่ปุ้ม
นะ
หรือว่าหลายๆคนก็คือแบบ ทั้งเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยที่เขาแบบคอยแบบบอกเราเฮ้ยอย่าใช้หลอดพลาสติกนะเดี๋ยวไปทำร้ายน้องเต่านะ เราต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่านะเราแบบอย่าอย่าอย่ามา
อืม ค่ะ
เขาเรียกนะเบียดเบียนเยอะอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้พฤติกรรมหรือว่า
อืม
mindset เราค่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆจนแบบ
อืม
จนประมาณก่อนที่เริ่ม Swoop Buddy เนี่ยเราก็เริ่มตระหนักมากขึ้นละเออ ความคิดเราหรืออะไรเงี้ยเราก็เริ่มอยากจะ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าอยากจะทำธุรกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมมากขึ้นครับ
จริงๆอยู่บริษัทต่างชาติเงินเดือนก็ไม่น้อยแต่พอทำแล้วจุดเปลี่ยนมาทำธุรกิจที่บ้านแต่สุดท้ายจุดเปลี่ยนวันนี้ของบอสคือขอทำธุรกิจที่ดูแลตัวเราเองเพราะถ้าเราโลกอยู่ได้เราอยู่ได้คำนี้ดีนะคะเราถึงได้ใช้คำว่าดูแลเราแล้วก็ดูแลโลกกับ Swoop Buddy อ่าย้อนกลับมาที่กายเพราะเขาบอกว่าคุณเป็นหนุ่มมากที่สุดในสี่ท่าน จำนวนวันเยอะที่สุดพี่ปุ้มถามนิดนึงการมารวมตัวกันสี่ท่านแต่ละคนต่างมีที่มาไม่เหมือนกันเมื่อมาทำงานด้วยกันปัญหาที่เจอคืออะไรบ้างคะกาย
ครับเอ่อปัญหาหลักๆเลยอะครับอ่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่า เราไม่ได้มานั่งอยู่ที่ออฟฟิศหรือ physical สถานสถานที่ที่เป็น physical ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานส่วนมากจะเป็นการทำงานผ่านออนไลน์เป็นหลักอะครับแล้วพอทำงานผ่านออนไลน์อะครับก็อาจจะมีการตกหล่นในเรื่องของข้อมูลหรือการสื่อสารบ้างเป็นบางครั้งอะครับ
อืม อืม
ก็แต่ว่าก็พยายามจะจะพยายามจะ recover แล้วก็ cover จุดที่ที่เราผิดพลาดกันนะครับอย่างเช่นเอ่อบางจุดที่เราสื่อสารไปแล้วแล้วอาจจะ อาจจะ miscommunication ด้วยหรืออาจจะบางทีอาจจะไม่เห็นหรือบางทีพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้คุยกันนะครับไม่มี notification เด้งเตือนพวกเราว่าโอเคมีมีเอ่อเพื่อนส่งส่งข้อความหรือส่งต้องการความช่วยเหลือมานะอะไรอย่างเงี้ยอีกคนหนึ่งที่เห็นก็จะจะรีบเข้าไปช่วยบอกว่าแบบเออมันมีอย่างนี้นะลองเข้าไปช่วยกันหน่อยนะครับก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลักครับที่เป็นเป็นปัญหาหลักๆเลยของเรา ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องความหลากหลาย ทั้งสี่คนนะครับผมมองว่าเป็นข้อดีมากกว่าที่ทั้งสี่คนมาจาก มาจากหลากหลาย background ครับเพราะว่ามันเหมือนมาปิดจุดจุดด้อยของแต่ละคนกันนะครับอย่างบอสก็จะเก่งเรื่องเอ่อการ management การเอ่อพวก partnership อย่างผมก็จะเอ่อมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีก็จะดูพวก develop เว็บไซต์หรืออะไรพวกเนี้ยครับเอ่ออย่างทีนาก็จะช่วยในการเอ่อ set criteria หรือการทำงานเกี่ยวกับด้านเสื้อผ้าแฟชั่นแล้วก็พิงกี้ก็จะหลักๆก็จะช่วยเรื่องการสื่อสารแล้วก็ marketing อะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่ามันเป็น สี่สี่คนที่มารวมกันแล้วมันมันพอดีอยู่ตรงกลางมาช่วยกันปิดจุดด้อยและชูจุดเด่นของทีมขึ้นมาครับ
คุณเป็น co-founder ที่ลงตัวว่างั้นเถอะสำหรับการเป็น Startups พิงกี้ขาพิงกี้ทำหน้าที่สื่อสาร วันนี้ช่องทางสื่อสารของ Swoop Buddy ใช้อะไรเป็นหลักเลี้ยงหมดเรารับรู้นิดนึง
ตอนนี้ถ้าที่หลักๆเลยก็จะเป็น Instagram นะคะ แล้วก็มีใน Facebook ด้วยค่ะ เป็น Facebook Page Swoop Buddy ค่ะ แล้วก็มี ไลน์ โอ เอ ที่เราจะมีใช้บ้างนิดหน่อย broadcast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะใช้เป็นช่องทางในการติดต่อแบบสื่อเอ่อไปใช้ตอบคำถามลูกค้าเป็นหลักค่ะ ถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ ได้ แต่ว่าถ้าสื่อสารเป็นหลักเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ ไอ จี แล้วก็ Facebook
อ่ะมาต่อที่นานิดนึงเวลาไล่หลังเรามาแล้วที่นาขาทำมาเกือบปีภาคภูมิใจอะไรกับการทำ เอ่อธุรกิจได้ด้วย แล้วก็เป็นความรู้ที่เรามีอยู่คือแฟชั่น แล้วยังดูแลโลกได้ด้วย
จริงๆ สิ่งที่ทำทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจหรือที่รู้สึกดีอะค่ะเหมือนที่การได้เห็นแบบ community เติบโตอะค่ะพี่อุ้มไม่ใช่พี่พี่ปุ้มคือพอดีเหมือนพอตอนที่เราเริ่มทำค่ะมัน community ก็ยังเล็กๆอยู่แต่ว่าเหมือนเหมือนพอเราจัดงานเรื่อยๆก็จะมีเหมือนคนมาเรื่อยๆแล้วสิ่งที่รู้สึกแบบเหมือนแบบประทับใจมากคือเหมือนการที่คนบอกต่อค่ะให้แบบคนมาใช้กันเรื่อยๆเหมือนแบบเพื่อนพาเพื่อนมาแบบพาแบบญาติพี่น้องหรือแบบเหมือนเหมือนแม่พาลูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนพอเหมือน community เริ่มใหญ่ค่ะเหมือนคนใน community กับพวกเราก็เหมือนเริ่มสนิทกันนะคะจะมีเหมือนคนที่เขามางานมามาขออาสา ค่ะว่าเป็นอาสาช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนตอนที่คุยกันนะคะเหมือนเหมือนพวกหนูหนูใช้คำนิยามว่าเป็นเหมือนแบบ snowball effect อะค่ะเหมือนคนนึงมาบอกต่ออีกคนนึงมันก็ขยายวงกว้าง
มันจะหมุนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
หมุนใหญ่เรื่อยๆมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยแบบสิ่งที่เราทำมันคือเป็นสิ่งที่คนเห็นคุณค่าค่ะเหมือนมีคนก็อยากมาส่งต่อคุณค่า
อื
กับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยเหมือนเหมือนก็เลยตอนที่ไปเปิดหน้าร้านที่อีโคโทเปียค่ะก็เหมือนแบบมีเพื่อนมาคอยแบบแบบมานั่งเล่นกับพวกเรามาแบบมาลองชุดมาแบบช้อปปิ้งมาเม้าท์มอยมาแบบมันเป็นเป็นแบบ
อืม
feel ที่สนุกเหมือนได้เพื่อนใหม่จริงๆอะค่ะ
อ๋อเหมือนไม่ได้ทำธุรกิจนะเหมือนสังสรรค์ปาร์ตี้ไปในตัวเพราะมี community ที่มากขึ้นแล้วเจอคนที่ใจเหมือนกันคิดเหมือนกันก็มารวมตัวกันบอสครับบอสทำหน้าที่ในการ
ใช่
management การ management หรือการบริหารจัดการ Swoop Buddy คุณใช้วิธีคิดแบบไหนมันถึงได้โตเร็วเดี๋ยวคุณจะมีรอยยิ้มถ้าใครดูทางโซเชียลมีเดียจะเห็นว่า เมื่อสักครู่ที่นาพูดไปยิ้มไปเลยค่ะเชิญเลยบอส
ผมว่าสิ่งที่เรามีอะครับคือเรื่องของความเป็น buddy ความเป็นเพื่อนนะครับ เรายึดตรงนั้นเนาะเราเหมือนแบบ คนที่มีสิ่งมีเป้าหมายเดียวกันแล้วแล้วเวลาเราทำงานด้วยกันนะครับ เราอยากจะทำให้เป็น culture แบบ relax เป็นกันเองแล้วก็แบบใครสามารถ throw ไอเดียอะไรก็ได้เข้ามาตรงกลางแล้วก็เรามา discuss กันนะครับตรงนั้น ให้เหมือนบรรยากาศแบบเพื่อนทำงานกันเหมือนแบบที่เราชื่อว่า Swoop Buddy อะครับ เราก็อยากเป็นเพื่อนให้ทั้งกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนกับคนใน
อืม
community เราแล้วก็อยากจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนอย่างหมุนเวียนนะครับ Swoop Swoop มาจากคำว่า swap บวก loop อะครับพี่ปุ้มแบบเราไม่ได้อยากจะให้แบบเสื้อผ้าตัวเดียวหมุนกับอีกคนหนึ่งครั้งเดียวแต่เราอยากให้กลับมาหมุนเวียนอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆครับ
อ๋อ อืม
ใช่
อันนี้เป็น circular economy เลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับอยากจะสร้างเป็น
อ่า
Circular Economy เพื่ออาจจะเป้าหมาย Net Zero หรือว่าลดคาร์บอนอะไรต่างๆนะครับ
อืม ทางสถานีเขาชูป้ายแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีทองพี่ยกให้กายปิดเพราะว่ากายเป็นคนชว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 นแต่ละคนมาเจอกันมาถึงวันนี้พอใจภูมิใจหรือกำลังจะทำอะไรกับ Swoop Buddy เชิญค่ะ
ครับก็สำหรับ Swoop Buddy นะครับเอ่อเรา เอ่อขอให้คำมั่นสัญญาว่าอย่างน้อยครับเราจะจัดกิจกรรมไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เราเป็นเว็บไซต์และออนออนไลน์อย่างเดียวเราจะจัดกิจกรรมที่เป็น
โอ้โห
onsite อย่างน้อยเดือนละครั้งทุกเดือนเพื่อที่เราจะได้เอ่อเจอเพื่อนๆเจอ community เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็มาช่วยกัน action แล้วก็มามาช่วยกันขยายความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง sustainable fashion ในประเทศไทยไปพร้อมๆกันกับทุกคนใน community ครับ
โอ้โหพูดแล้วก็หล่อและสวยเพิ่มขึ้นทุกคนอ่ะปิดท้ายในฐานะที่เป็นบอสสักนิดนึงยังมีเวลาอีกนิดเดียวไม่ถึงนาทีดีบอสอยากชวนคนที่ฟังอยู่ผู้ฟังหรือ community ของคุณทำอะไรเพิ่มเติมและอีเวนต์ครั้งต่อไปน่าจะเกิดขึ้นที่ไหนบอกพวกเราเลยค่ะ
ครับก็คือเราอยากจะให้ทุกคนตระหนักครับว่าจริงๆแล้วอะครับเสื้อผ้าแต่ละชิ้นน่ะมันเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากเราต้องใช้ให้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ community เรานะครับมาทดลองก่อนก็ได้นะครับหรืออนาคตเราจะมีการจัดอีเวนต์ กำลัง Official นะครับจะไปจัดที่แถว Park at สยามครับช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับ
อืมต้นเดือนเมษาไปเจอตัวจริงเสียงจริงของทั้งสี่ท่าน พี่ปุ้มขอบคุณบอส ขอบคุณพิงกี้ ขอบคุณตินา แล้วก็ขอบคุณกายมากๆ ตอนนี้หมดเวลาแล้ว แต่ไม่หมดเวลาในการจะคุยกับ Swoop Buddy พี่ปุ้มเชื่อว่าจะชวนน้องๆมาคุยอีก เพราะเชื่อว่าอีเวนต์ถัดๆไป community คุณจะใหญ่ขึ้น เมื่อไหร่ community ถึง ห้าพัน คน หรือถึง หนึ่งหมื่น คน เราอาจจะชวนน้องๆมาคุยอีกครั้งหนึ่งสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
ได้
ค่ะ
ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนี่ส่งน้องทั้งสี่ไปทำหน้าที่ Swoop Buddy ของคนในประเทศไทย ที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมกันต่อไป แล้วก็เสื้อผ้าจะได้ไม่ต้องซื้อแล้วทิ้งซื้อแล้วทิ้ง วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ เจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ